สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีรายงานข่าวนะครับว่าองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้นั้นประกาศจัดซ้อมรบครั้งใหญ่ที่สุดนับจากสงครามเย็นที่จะมีกำลังทหารจากชาติสมาชิกนาโต้เข้าร่วมราว 90,000 นายด้วยกันซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในสัปดาห์ถัดไปนะครับจนถึงเดือนพฤษภาคมโดยการซ้อมรบดังกล่าวนั้นจะเป็นการฝึกซ้อมว่ากองกำลังทหารสหรัฐจะสามารถเสริมกำลังสนับสนุนชาติพันธมิตรในยุโรปที่มีพรมแดนติดกับรัสเซียและดินแดนทางตะวันออกของชาติพันธมิตรได้อย่างไรหากความขัดแย้งปะทุขึ้นกับศัตรูที่อยู่ใกล้ชิดคริส คาวอลี่ผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังนาโต้ประกาศถึงแผนการซ้อมรบนี้ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมเมื่อวันที่ 18 มกราคม 2567 ว่าการซ้อมรบดังกล่าวจะเป็นการฝึกซ้อมการดำเนินการตามแผนระดับภูมิภาคของนาโต้ซึ่งเป็นแผนการป้องกันแรกที่กลุ่มพันธมิตรได้จัดทำขึ้นในรอบหลายสิบปีซึ่งมีรายละเอียดจะตอบสนองว่าด้วยการโจมตีของรัสเซียนั้นเป็นอย่างไรทางด้านคริส คาวอลี่กล่าวอีกว่าการเสริมกำลังจะเกิดขึ้นระหว่างการจำลองสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับศัตรูที่ใกล้ชิดกันขณะที่นาโต้ระบุถึงแผนการซ้อมรบว่าในการซ้อมรบนั้นจะมีเรือเข้าร่วมมากกว่า 50 ลำ ตั้งแต่เรือบรรทุกเครื่องบินไปจนถึงเรือพิฆาตตลอดจนเครื่องบินขับไล่กว่า 80 ลำเฮลิคอปเตอร์โดรนยานรบอย่างน้อย 1,100 คันรวมถึงรถถัง 133 คันและยานรบทหารราบอีก 533 คัน ยังมีการระบุด้วยนะครับว่า Steadfast Defender 2024 จะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนาโต้ที่จะเคลื่อนกำลังพลจากอเมริกาเหนือและพื้นที่ส่วนอื่นๆของพันธมิตรได้อย่างรวดเร็วเพื่อเสริมกำลังป้องกันยุโรปอย่างไรก็ตามนาโต้ไม่ได้เอ่ยชื่อรัสเซียในการประกาศแผนการซ้อมรบใหญ่ดังกล่าวแต่เอกสารทางยุทธศาสตร์ของนาโต้ระบุว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามสำคัญโดยตรงต่อความมั่นคงของสมาชิกนาโต้ที่สำคัญที่สุดในเวลานี้ทั้งนี้การซ้อมรบที่มีขนาดใหญ่ครั้งนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเป็นการซ้อมรบรีโรเจอร์นะครับเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นปี 1988 โดยมีกำลังพลเข้าร่วมรบตอนนั้น 125,000 นายและการซ้อมรบ Trident Juncture ในปี 2018 ที่มีกำลังพลเข้าร่วม 50,000 นายสำหรับกำลังพลที่เข้าร่วมในการซ้อมรบครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับการจำลองการส่งกำลังพลไปยังยุโรปรวมถึงการฝึกซ้อมภาคพื้นดินซึ่งจะมาจากชาติสมาชิกนาโต้และสวีเดนที่หวังว่าจะได้เข้าร่วมนาโต้ในโอกาสต่อไปด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก่อนหน้านี้แกรนแชฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอังกฤษเองนั้นก็ประกาศนะครับว่าอังกฤษเองก็จะส่งทั้งทหารไม่ว่าจากทางด้านกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศเข้าร่วมในการซ้อมรบในครั้งนี้เช่นเดียวกันนี่ก็เป็นหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ